คุณผู้ชมครับ ความเย็นมันก็จะพุ่งออกด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับ เมื่อมันปลิวได้ยังไงครับ เพราะว่าความเย็นมันออกด้านนี้นี่เองครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ วิธีง่ายๆครับ คุณผู้ชมครับ เราสามารถนำมาทำเป็นพัดลมไอเย็นได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ เย็นสดชื่นจริงๆครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้อากาศร้อนๆมากเลยครับ อากาศร้อนมากเลยครับ คุณผู้ชมครับทำยังไงดีครับ เนี่ย เปิดพัดลม ก็ยังไม่ค่อยเย็นนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อน เปิดพัดลมยังไง มันก็ไม่เย็นนะครับทำยังไงดีครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ พัดลมไอเย็นนะครับ จะทำให้ร่างกายของเราเย็นสดชื่นแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำพัดลมไอเย็นด้วยกันเลยนะครับ เราก็หาตรงนี้มาวาดก็ได้ครับ มันจะได้วงกลมพอดีครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็เจาะเลยครับ เจาะรูเลย ตามที่เราวาดไว้ เสร็จแล้วมันก็ รุบลงไปข้างในครับ เมื่อกี้เราจะใส่พัดลมลงไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ นี่ให้เราเจาะรูครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูแบบนี้ครับ ให้เป็นวงกลมแบบนี้สามรูนะครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วให้เราหาแก้วน้ำพลาสติกนะครับ มาทำการตัดเลยนะครับ ตัดแบบนี้ครับ ให้ได้อย่างนี้สามอันนะครับ เวลาเราสวมนะครับ เราก็จะสวมลงไปแบบนี้ครับ เวลาเราเปิดพัดลมนะครับ มันก็จะออกด้านนี้นะครับ ความเย็นของไอ้น้ำก็จะออกด้านนี้นะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้ว เรามาใส่น้ำเลยครับ ใส่น้ำลงไปข้างล่างเลยนะครับ ใส่พอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่ก็หาซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีก็ใช้น้ำแข็งก้อนก็ได้นะครับ เนี่ยเราใส่น้ำแข็งก้อนแบบนี้ครับ เป็นอย่างนี้ครับนี่ อันนี้ก็แข็งครับ ใส่ลงไปนะครับ ครับ เมื่อเราใส่น้ำแข็งไปแล้วให้เราใส่เกลือไปด้วยนะครับ เกลือนี่จะช่วยให้น้ำแข็งละลายช้านะครับ เพราะว่าเกลือนี่จะเป็น จะช่วยให้น้ำแข็งของเราละลายช้า เมื่อเราใส่แบบนี้แล้วครับ ให้เราพัดลมนะครับ วางทับลงไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดพัดลมครับ เวลาเปิดพัดลมนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราดึงสลักมาด้านหน้านะครับ ให้มันตรงนะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะออกมาทางนี้ครับ มาหาตัวเรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ความเย็นมันก็จะพุ่งออกด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับ มันมันปลิวได้ยังไงครับ เพราะว่าความเย็นมันออกด้านนี้นี่เองครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ วิธีง่ายๆครับ คุณผู้ชมครับ มีกล่องโฟมเก่าๆแบบนี้ เราสามารถนำมาทำเป็นพัดลมไอเย็นได้ด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ เย็นสดชื่นจริงๆครับ คุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับ ในการทำพัดลมไอเย็น โดยกล่องโฟมครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ